คุณน้อย เกตหอมนะคะประธานอสมตำบลกลันทาค่ะฝั่งนี้นะคะ คุณบุญมี ผู้ใหญ่บ้านร่องหมากน้อยนะคะ ทีมงานจาก ขออนุญาตแนะนำของบุคลากรของรพ.สต.โคกกลางนะคะท่านแรกนะคะผู้อำนวยการสถาปนาพานนท์นะคะผอ.รพ.สต.บ้านอยู่ลาว แล้วก็ทีมงานทั้งชุด
บูลาวเนาะเออ
โทษนะคะ อยู่ลาว แล้วก็ทีมงานของสหวิชาชีพและก็ทีมภาคีเครือข่ายของโคกกลางทั้งหมดเลยนะคะ
กันง่ายไปอยู่บูลาวบ่
คณะทีมงานจากผอ.ในเครือข่ายของอำเภอเมืองทุกท่านนะคะ ยกขึ้นเลยค่ะ ทีมงานอสมของรพ.สต.โคกกลางนะคะทั้งหมดเลยนะคะ และจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนะคะมีคุณภัทรนิตบุญ วิวัฒน์ชัยนะคะผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอหญิงนะคะแล้วก็คุณสุเทพ พันธุรัตน์ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนะคะ แล้วก็ ในการนำเสนอครั้งนี้นะคะเราจะมีออกเป็นอ๋อเหลือหัวหน้าอิ๋วนะคะ หัวหน้า สิริวัลเป็นสิริกุลนะคะ วิวันค่ะหัวหน้าอิ๋วจำได้แต่หัวหน้าอิ๋วนะคะ ค่ะในการนำเสนอครั้งนี้เราแบ่งเป็น2 part นะคะท่อนแรกนำเสนอโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลันทานะคะคุณสถาปนาพานนะคะก็ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านนายแพทย์ยุทธนา พูนพานิช และคณะผู้ตรวจราชการนะครับ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดท่านหัวหน้ายุพา นะครับท่าน คุณหมอ